ไอ้โรงงานที่มัน
สวัสดีค่ะ
ทอดไข่อะ
นี่ก็มาพบกับก็แล้วแต่ปุ้ย
ลูกเจี๊ยบอะ
วันนี้เราไปไหนกัน จะไปจังหวัดอะไร
ไป สระบุรีครับ
เราจะไปวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็คือวันนี้เราจะไป
ขอพร
ขอโชคขอลาภ อีกรอบหนึ่งจากคราวที่แล้วที่เขาไปกันแล้วเราไม่ได้ไปนะคะ รอบนี้เราเลยจะไปบ้างค่ะ เพื่อเราจะได้กับเขาบ้าง นะคะ ก็คือว่า วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะอำเภอหนองแค ถ้าเราเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยก็คือไปทางเส้นสระบุรีได้เลย พอเข้าเขตอำเภอหนองแคนะคะ ก่อนจะข้ามสะพานคลองระพีพัฒน์ให้เลี้ยวซ้ายเลียบคลองไปประมาณ 4 กิโลก็จะถึงตัววิหารนะคะ
เรามีวัตถุประสงค์ที่จะไปเนี่ยคือ เราจะไปเพื่อ อะไรคะ
เพื่อไปขอพร
ไปขอพรอันนี้ไปขออะไรอีก
ขอโชคขอลาภอีกครั้งหนึ่ง เน้นอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งใกล้จะวันที่16แล้วด้วยเนาะ
ใช่ เน้นนะคะ อีกครั้งหนึ่ง
งวดที่แล้วเราถูกนะ
งวดที่แล้ว
หลายหมื่นมาก ซื้อน้อยตัวสุด
แค่ ซื้อแค่
ๆแค่ 3ตัวถูก2ตัว บนล่างเลยค่ะ หลายหมื่นมาก ศักดิ์สิทธิ์สุดๆ
นี่ไม่ได้กับเขารอบนี้เลยไปบ้าง
โอ้
<laughs> เป็นคณะเลยวันนี้
มี รอบที่แล้วมีคนพลาดโอกาสไม่ได้ไป รอบนี้เลยขอติดตามไปบ้าง
บอกเนี่ย บอกเนี่ยก็ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยตามมาเนี่ยแน่นเลยหนาแน่นเลย
รถแน่นมากค่ะเนี่ยเขามากันเต็มเลยค่ะวันนี้ นี่เราก็กำลังเดินทางไปนะคะ ดูจากปริมาณรถที่เขาจะไปวิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เรา
ว่าไงเดี๋ยวเขารู้เลย10 ล้อ
แน่นเลยนะคะเนี่ยอบอุ่น
ติดมาก
เนี่ยเป็นวันทำงานโอ้นี่วันนี้เป็นวันหยุดนะคะรถก็สงสัยเขาจะไปที่เดียวกับเรานะคะเนี่ย
หยุด
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ วิหารหลวงพ่อ สำเร็จศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เขาจะมีเวลาให้เปิดเข้าวิหารนะคะเนี่ยคือตอนนี้เขาก็ให้เรามานั่งรอคิวเพราะว่าเนื่องจากคนเยอะ เขาก็จะให้เรามานั่งรอคิวแล้วก็เดินเข้าไปไหว้นะคะ เป็นกรุ๊ปๆค่ะ
ใช้มือเปล่าเท่านั้นนะครับกราบไหว้ขอพรมือเปล่านะครับ
เดี๋ยวเราจะกราบขอพรท่านนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในตัววิหารแล้ว ในช่วงโควิดเขาก็จะมีจุดมาเป็นแบบ social distancing ให้เราด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นทางลงไป อันนี้จะเป็นคลองระพีพัฒน์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูก็คือยาวเลียบไป
ใช้มือเปล่าเท่านั้นนะครับ
นะคะ หรือทางนี้ เขาจะมีถ้าลงอีกฝั่งหนึ่งตรงนั้นนะคะ ให้ไปให้อาหารปลาได้ เรากำลังจะไปให้อาหารปลากันนะคะ ใช่ไหมน้องกัน
ทำบุญเสร็จแล้วก็มาทำอะไรทำทาน เนื่องจากน้ำมันลงนะคะ แพมันก็เลยจะเอียงอย่างนี้มาดู
เสือตก
ใช่ไหม ใช่ป่ะแพเอียงป่ะ เอาอาหารดูนี่เราเอาขนมปังมากับอะไร อาหารเม็ดเนาะ นี่นะคะก็คือเป็นปลาบริเวณวิหารนะคะ คือทำบุญเสร็จแล้วก็ทำทานมีสโลปมันเอียงมากเพราะว่าน้ำมันลงนะคะ ดูนอกจากน้ำลงใช่ไหม จากกำแพงสลิง ลงน้ำก็เลยแพก็เลยค่อนข้างเอียงนะคะ เอียงมาก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนี่ก็เป็นประตูกั้นน้ำอันนี้ก็คือคลองพิพัฒน์อันนี้ชื่อทางมาช่วงน้ำท่วมแล้วนะช่วงคลองพิพัฒน์ทะลุออกมา เราก็ทำทานเสร็จแล้วนะคะการให้อาหารปลาหลังจากที่เราไปทำบุญมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปด้านบนแล้วก็จะไปหาอะไรกินนะคะ หิวยัง หิวแล้วเราก็แวะมากินข้าวกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็
วัดตะโกหลวงพ่อรวยเนี่ยเหรอวัดสตือแล้วเราก็กลับ
ไหว้ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่วิหาร หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอีกวัดหนึ่งนะคะ
อีกสองวัด
อีกเห็นแม่บอกอีก2วัดนะคะ
วัดสตือกับวัดตะ
วัดตะโกกับวัด
หลวงพ่อรวยวัดส กับวัดสตือ
กับวัดสตือนะคะก็คืออยู่ใน
เขตอยุธยา
บริเวณใกล้ๆเคียงกันเนี่ยแหละค่ะถ้าจากตรงนี้ก็คือไปได้เลยอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
เขตติดต่อ
อาหารก็เริ่มมาแล้วค่ะนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ อันนี้ของแม่เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ
จานละ40 บาทถูกมาก
40 บาทเท่านั้น นะคะ ส่วนของพ่อยังไม่มาพ่อกินขนมไปก่อน
ขาว
ถึงก็มาเลยนะคะ นี่
ครับผมก็
กะเพราหมูกรอบอะค่ะสตรีทฟู้ดยอดฮิต ยัง อิ่มกันแล้วค่ะโอเค let's go ต่ออีก2 วัด
Let's go
ไปแล้ว นี่นะคะทิป
เราไหว้นู้นนะไหว้
ไหว้เราสำเร็จแล้วก็มาไหว้หลวงพ่อรวย
พ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มาไหว้หลวงพ่อรวย
สำเร็จรวย
แล้วถ้าเดี๋ยวมีโอกาสมา
หลวงพ่อรวยแห่งวัดตะโกนะคะ
เราไหว้หลวงพ่อ่
นี
สำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็มาไหว้หลวงพ่อรวยสำเร็จรวย
นะคะทิป ก่อนวันที่16ก็จะหนาแน่นอุ่นหนาฝาคั่งดูจากรถนะคะ รถติดด้วยค่ะ
2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงเลย
เนี่ย
ระยะทางแค่ไม่
และแล้ว วันนี้เราก็เข้าไม่ถึง วัด
เข้าถึงหรอก
เนื่องจากเรา search Facebook ดูเอ้ย Google นะคะไม่รู้ว่าเขามีงานอะไรกันหรือเปล่าแต่คือรถติดมาก
ลงทาน
รถติดมากยาวแบบหลายกิโล
ผู้คนหลั่งไหลมาทำบุญ
คือคนมาเยอะมากซึ่งเราเข้าไปไม่ถึงวัดเลยนะคะ ตอนนี้เรากลับรถออกมาแล้วนะคะ
ทานตี 5เพิ่งได้กลับบ้าน
เห็นที่เขาโพสต์ไว้ว่าเขามาตั้งแต่ตี 5เพิ่งจะได้เข้าไปไหว้ ในโบสถ์อะค่ะ ไปตรงอีกที่หนึ่งแทนนะคะ ใช่ไหม วัดสตือนะคะ แล้วก็มาถึงวัดสตือนะคะ วัดที่สอง เพราะเนื่องจากวันแรกเรา missing ไป นี่ก็มาทางด้านหลังนะคะ ก็กำลังเดินข้าม สะพานกลับไปทางด้านวัดนะคะ นี่ เอ้าวันนี้วันหยุดใช่ นะคะก็เดินข้ามไป ข้ามไปข้ามไปนี่ก็เป็นวิว ช่วงนี้นะคะ น้ำแห้งนะคะ น้ำแห้ง น้ำแห้งนะคะ ก็เดินไป เราเดินจะข้ามมา ถึงฝั่งวัดแล้ว นี่จะเห็นองค์พระสีขาวเลยนะคะ องค์ใหญ่มาก เราก็ทำบุญกันเสร็จแล้วนะคะ กับวัดสตือ ก็วันนี้เราก็ครบแล้วเนาะจากที่เราจะแล้วเราก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแหละ เพราะว่าตอนเย็นก็คือมีธุระต่อ
เฮ้ยเราขาดวัดอันนั้น
อะไร
วัดที่เราไม่ได้ไปอ่ะรถติดอ่ะ
อ๋อนั่นก็เราบอกไปแล้วไงว่าเราเลี้ยวรถกลับใช่ไหมงั้นวันนี้เราก็ลาไปก่อนเนาะกลับก็แล้วแต่ปุ้ยแล้วเดี๋ยว EP หน้านะคะ เราจะไปที่ไหนติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครผ่านเข้ามาดูฝากกด subscribe ช่อง GooDGirL GonEBaD ด้วยนะคะ แล้วก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไงวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
ถ่ายรูปบนสะพาน
อ่ะ อีกแล้วเหรอ?